I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
โอเล่777 อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พิเศษแฟนบอลหงส์แดงรับเพิ่มสูงถึง 3,210 บาท สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ฟิลิปเป้ คูตินโญจากพ่อมดลูกหนังของลิเวอร์พูลสู่ฝันร้ายกับบาร์เซโลนา ไม่มีใครสงสัยในฝีเท้าและพรสวรรค์ของฟิลิปเป้ คูตินโญ ว่าเขาเป็นหนึ่งในกองกำลังสำคัญช่วยให้ลิเวอร์พูลกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง แต่ความสำเร็จกับหงส์แดงยังไม่ใช่ความสำเร็จที่เขาต้องการ บาร์เซโลนาแสดงความสนใจในตัวจอมทัพชาวบราซิล ซึ่งเขาไม่ปฏิเสธ และมองว่าการย้ายทีมไปเล่นในถิ่นแคมป์นูคือก้าวสำคัญในชีวิตขาแข้ง การย้ายทีมของคูตินโญในเวลานั้นสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายกลายเป็นความล้มเหลว มูลค่า 142 ล้านปอนด์ เมื่อเขากลายเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง และการนั่งวนมานั่งสำรองเป็นสิ่งที่แฟนบอลเห็นกันชินตา การย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวน่าจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา แต่ไม่เป็นแบบนั้น เขาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ก็ไม่ใช่นักเตะคนเดิมที่เคยเป็น ก่อนที่จะถูกเสือใต้ส่งกลับมายังบาร์เซโลนาในเวลาต่อมา และบาร์เซโลนาก็กลายเป็นฝันร้ายสำหรับคูตินโญอีกครั้งหนึ่ง สโมสรต้องการปล่อยตัวเขาออกจากทีม เขาต้องการย้าย ความต้องการทุกอย่างมันตรงกัน สถานีต่อไปของเขาก็คือที่ใด หรือจะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ล่าสุดนะครับมี 3 ทีมดังเลยนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหวังดึงอดีตแข้งลิเวอร์พูลไปร่วมทีมเรียกได้ว่าสุดเนื้อหอมกันเลยทีเดียว เมื่อมีรายงานมาว่า 3 ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการดึงตัวอดีตแข้งของลิเวอร์พูลไปร่วมทัพเรียกได้ว่าสุดเนื้อหอมกันเลยทีเดียวนะครับโดย 3 ทีมที่ว่านี้นะฮะที่พร้อมดึงตัวฟิลิเป้ คูตินโญไปร่วมทีมนะครับมีไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยเป็นที่เชื่อกันนะครับว่าค่าตัวของอดีตแข้งของลิเวอร์พูลอยู่ที่ราว 17 ล้านปอนด์หรือประมาณ 764 ล้านบาท แต่ทีมที่มาแรงที่สุดนะครับเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ที่ตอนนี้นะฮะ โดยทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการนักเตะที่เข้ามาช่วยทีมหนีการตกชั้นนะครับในส่วนของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เองนะฮะก็ท้าชนปืนใหญ่อาร์เซนอลเอเวอร์ตันและก็นิวคาสเซิลเพื่อออกไล่ล่าตัวคูตินโญสเปอร์นะฮะก็ตกเป็นข่าวพร้อมจะเปิดศึกกับคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลเอเวอร์ตันและนิวคาสเซิลในการล่าตัวฟิลิเป้ คูตินโญกองกลางดาวดับของบาร์เซโลนา โดยอันโตนิโอ คอนเต้และฟาบริโซ ปาราติชีผู้อำนวยการกีฬาสโมสรของท็อตแนมฮอสเปอร์มีความกระตือรือร้นที่จะเพิ่มแนวรุกประเภทตัวสร้างสรรค์เกม ให้กับทีมนะครับตามการรายงานจากเอลนาซิโอนาวระบุว่าเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลนั้นสมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขาเลยครับ ซึ่งสามารถย้ายทีมได้ในตลาดรอบนี้นอกจาก2ทีมลอนดอนแล้วนะครับก็ยังมีรายงานอ้างว่าเอเวอร์ตันเป็นทีมล่าสุด พร้อมที่จะดึงตัวดาวเตะในวัย29 ปีรายนี้ด้วย ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะฮะโอ้โหขายดีจริงๆนะฮะสำหรับฟิลิเป้ คูตินโญส่วนบาร์เซโลนานั้นนะครับต้องการปล่อยตัวคูตินโญออกจากทีมไปเพื่อลดภาระค่าแรงที่พวกเขาต้องจ่าย 370,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยมีรายงานมาว่าพร้อมที่จะขายขาดทุนด้วยแบบขาดทุนย่อนยับนะฮะ ในตลาดเดือนมกราคมนี้เลย เชลซีหรือลิเวอร์พูลโอเว่นมาร์คฟันธงพรีเมียร์ลีก week ที่ 21 ฟันธงเกมเปิดหัวปีใหม่ สองกูรูชื่อดังของเมืองพอดีไมเคิลโอเว่นและมาร์คลอเรนสันฟันธงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดประเดิมปีใหม่โดยมองตรงข้ามคู่เชลซีพบลิเวอร์พูลขณะที่แมนเชสเตอร์และแมนเชสเตอร์เชื่อเหมือนกันไม่น่าจะพลาด3แต้ม มาร์คลอเรนสันนะครับนักวิเคราะห์เกมของ BBC Sport สื่อของอังกฤษชื่อดังแสดงทัศนะถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 27 ของฤดูกาลนี้โดยชื่อว่าแมนเชสเตอร์ทีมจ่าฝูงจะบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้อย่างขาดลอย 3-0 ขณะที่เชลซีจะเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 นะครับ เราไปฟังทัศนะของมาร์คลอเรนสันกันก่อนนะครับ วันเสาร์ที่ 1 มกราคมอาร์เซนอลจะแพ้แมนเชสเตอร์ 3-0 เลสเตอร์ซิตี้ พบนอริชซิตี้เลื่อนไปแล้วครับวัตฟอร์ดแพ้สเปอร์ 2-0 คริสตัลพาเลซเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 วันอาทิตย์ที่ 2 มกราคมเบรนท์ฟอร์ดจะแพ้แอสตันวิลล่า 1-2 เอเวอร์ตันจะเสมอไบรตัน 1-1 ลีดจะชนะเบอร์ลี่ 2-1 เซาท์แฮมป์ตัน พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลื่อนไปแล้วครับเชลซีจะเสมอลิเวอร์พูล 1-1 ในวันจันทร์ที่ 3 มกราคมแมนเชสเตอร์จะชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 2-0 นะครับนี่คือทัศนะของมาร์คลอเรนเซน ขณะที่ไมเคิลโอเว่นเองครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษมองตรงกันข้ามเชลซีปะทะลิเวอร์พูลโดยโอเว่นเชื่อว่าหงแดงจะบุกมาชนะถึงรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ 2-1 โดยทัศนะของโอเว่นมีดังนี้ วันที่ 1 มกราคมอาร์เซนอลจะแพ้แมนเชสเตอร์ 1-3 เลสเตอร์ซิตี้พบนอริชเลื่อน วัตฟอร์ดจะแพ้กับสเปอร์ 1-2 คริสตัลพาเลซจะเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 วันอาทิตย์ที่ 2 มกราคมเบรนท์ฟอร์ดจะแพ้อาร์เซนอล 1-2 เอเวอร์ตันจะชนะไบรตัน 2-1 ลีดจะชนะเบอร์ลี่ 2-1 เซาท์แฮมป์ตันพบกับนิวคาสเซิลเลื่อนเชลซีจะแพ้ลิเวอร์พูล 1-2 และวันจันทร์ที่ 3 มกราคมแมนยูจะชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 1-0 นะครับ ก็ไปลุ้นและติดตามกันได้นะฮะสำหรับ 2 คนนี้ ไม่กลัวหน้าแหกพอโมสันฟันธงผู้ชนะคู่บิ๊กแมตช์เชลซีปะทะลิเวอร์พูล พอโมสันนะครับตำนานข้างอาร์เซนอลออกลงเชียร์แบบสุดใจนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถบุกโค่นเชลซีได้ถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ซูเปอร์แมตช์ในค่ำคืนนี้ ผมกล้ายืนยันเลยนะครับว่าการวิเคราะห์ผลการแข่งขันเกมคู่ระหว่างเชลซีปะทะลิเวอร์พูลด้วยความรู้สึกเป็นกลางปราศจากอคติหรือการคิดไปเองโดยสิ้นเชิงกุลูรุ่นใหญ่กล่าวกับสปอร์ตสกีดา หากว่ากันจากฟอร์มล่าสุดที่เชลซีทำได้แค่เสมอกับไบรตัน 1-1 เมื่อไม่กี่วันก่อนดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่แข็งแกร่งมากพอที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลแม้เล่นในบ้านของตัวเองก็ตาม มันจะเป็นเกมที่ยากลำบากสุดๆนะครับสำหรับลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาจะบุกมาคว้า3แต้มกลับถิ่นเมอร์ซีไซส์ได้สำเร็จที่ตั้งเป้าหมายไว้อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามผลแพ้ชนะในเกมนี้ยังไม่ใช่การตัดสินว่าใครจะกระเด็นหลุดออกจากวงโคจรลุ้นแชมป์ทันทีตามที่หลายคนคาดการณ์เอาไว้เพราะซีซั่นนี้ยังเหลือเกมเตะอีกเยอะมากมายและจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้ไม่มีวันจะเก็บชัยชนะได้ทุกครบทุกนัดไปจนวันปิดฤดูกาลอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็พยุงตัวเองให้รอดไปซะก่อน โทมัสทูเคิลจอได้ติโมแวนเนอร์ซิวาพร้อมดวลหงแดง เชลซีนะฮะมีข่าวดีเมื่อเตโกซิวาก็หลังจอมเก่าและติโมแวนเนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันน่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมปะทะกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ ติโกซิวามีอาการบาดเจ็บจากเกมพรีเมียร์ลีกนั้นบุกไปชนะสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า 3-1 นะครับทำให้ไม่ได้ลงสนามในนัดล่าสุดที่เชลซีพลาดท่าโดนไบรตันตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ขณะที่ติโมแวนเนอร์ที่ฤดูกาลนี้เพิ่งยิงในลีกเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นหายหน้าหายตาไปตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมเพราะเขาติดโควิด -19 แต่ทว่าตอนนี้หายจากอาการโควิด -19 แล้วนะครับ โดยทั้งสองคนนะครับสามารถลงซ้อมพร้อมกันกับเพื่อนร่วมทีมที่คอปแฮมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและน่าจะทำให้พร้อมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของปีที่จะพบกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้นะฮะ ก็วันนี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลของเราไปเยือนเชลซีนะครับเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ไม่มีเจอร์เก้นคล็อปไม่มีอาริซงเบเกอร์นะครับก็แอดมินพร้อมเป็นผู้นำเชียร์เช่นเคยนะครับเดี๋ยวมาพบกันตอน 5 ทุ่มนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ